มาเบิ่งสภาพข้าวครับพี่น้องครับ ครับสำหรับข้าวกขหกนะครับกขหกนะครับ ในลักษณะนี้ ครับเป็นข้าวนาหว่านนะครับ เราก็บ่ได้ใส่ ใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับ ปุ๋ยเคมีทั่วไป ก็สิเฮ็ดให้ข้าวนะครับรวงบ่ค่อยดกครับรวงบ่ค่อยดกเนาะเพราะว่าเป็นข้าวหว่านมันเบียดกันนะครับ รวงบ่ค่อยดก นะครับ รวงบ่ดกแล้วก็รวงน้อยนะครับลมนะครับลมพัดลม ครับลักษณะข้าวที่เป็น แบบนี้นะครับสำหรับข้าวที่เป็น ข้าวสารเคมีนะครับ ข้าวสารเคมีโดยทั่วไปนะครับ หัก ทับกันอยู่ครับล่มมากเมื่อคืนนี่โอ้ย อันนี้หน้าขางเนาะครับเนาะ หน้าขางๆเนาะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ที่นี่มาเบิ่งข้าว บี ยู จี ครับพี่น้องครับ ข้าวที่ใส่สารเสริมประสิทธิภาพพืช บี ยู จี นะครับ เบิ่งลักษณะข้าวครับบ่มีลมนะครับบ่ลม ห่วงตรงห่วงหนา นะครับ เม็ดตรงนะครับ เม็ดตรงเต็งตึงนะครับ เหมือนกับจะแตกออกมาเลยนะครับ เม็ดข้าวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดกนะครับ เม็ดข้าวใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่แบบตกใจเลยครับ ข้าวพันธุ์กขหกคือกัน แต่ว่ามันคือใหญ่ กว่ากันนะครับ แต่บ้านไทซองเพิ่นก็ มาสอบถามหลายเจ้าหลายคนอยู่ครับว่า ข้าวเจ้าใส่ปุ๋ยหยังครับ ผมตอบได้ทันทีครับว่าสารเสริมประสิทธิภาพพืช บี ยู จี นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ฉีดพ่นทางใบ นะครับ ฉีดพ่นทางใบอย่างเดียว นะครับ ใช้ควบคู่กับ ปุ๋ยรองพื้นอินทรีย์ทั่วไปนะครับ ขี้ฝุ่นมูลวัวมูลควายนะครับ ใส่ก้อนก้อนสีว่านก้อนสี ดำนะครับ อ่า แล้วก็เฮาก็ใส่สารเสริมประสิทธิภาพพืช บี ยู จี นะครับ ไอโตโบแมกนะครับ เข้าไปนะครับทุก ประมาณผมไม่ได้ เอ่อผมฉีดทุก ทุกเดือนนะครับ เดือนละสองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ห่างกันระยะเวลาสิบห้าวันนะครับ ระยะเวลาสิบห้าวัน นะครับ สองถึงสามครั้ง บางทีก็ แปดวัน นะครับ บางบางเดือนก็แปดวันนะครับ ในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องผมก็ใส่แปดวัน ฉีดพ่นแปดวันนะครับ ผล ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับข้าวนะครับ ข้าวข้าวสี่เดือน นะครับ ข้าวสี่เดือนนะครับ อีก อีกประมาณสาม อีกประมาณสองถึงสามอาทิตย์นะครับสามสัปดาห์นะครับก็สิได้เกี่ยว เนาะครับเนาะ ดีเลยครับ บี ยู จี ครับปุ๋ย บี ยู จี ดีเลยพี่น้องครับ มาใส่น้ำกันครับ มาใส่น้ำกัน ใส่แล้วรวยครับ ใส่แล้วรวย นะครับ ใส่แล้วรวยปุ๋ย บี ยู จี เฮานะครับ